สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องมีอันจะกิน วันนี้นะคะเราจะมาทำยำไก่ยอกันค่ะ ยำยังไงให้อร่อย ดูจบคลิปทำทานเองอร่อยแน่นอนค่ะ แต่ก่อนไปรับชมอันฝากกดติดตามและกดกระดิ่งไว้ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ เรามาดูส่วนผสมทั้งหมดกันก่อนนะคะ ไก่ยอ 1 กิโลกรัม หอมแขก 1 หัว น้ำปลาร้าปรุงสำเร็จ 4 ช้อนโต๊ะนะคะ น้ำปลาครึ่งช้อนโต๊ะ พริกแดงจินดา 10 เม็ดกับพริกแห้งอีก 2 เม็ดนะคะ เราจะใช้พริกตำหรือพริกปั่นก็ได้ค่ะ แต่วันนี้อันใช้วิธีตำค่ะ มะนาว 2 ช้อนโต๊ะค่ะ มะนาวหั่นซีก 1 ลูกค่ะ น้ำตาลเคี่ยว 3 ช้อนโต๊ะ วิธีทำน้ำตาลเคี่ยวก็ง่ายๆเลยนะคะ ใส่น้ำเปล่าที่สะอาดกับน้ำตาลโตนดตั้งไฟอ่อนรอละลาย เวลาทำอย่าคนนะคะ เพราะเขาจะจับตัวกันเป็นเกล็ดค่ะ ผักชีฝรั่ง 1 ต้นค่ะ เรามาเตรียมเครื่องยำกันเลยนะคะ ซอยหอมแขก 1 หัวค่ะ ผักชีฝรั่ง 1 ต้น มะนาวค่ะ พริกแดงจินดา 10 เม็ด และพริกแห้ง 2 เม็ดค่ะ ตำให้ละเอียดประมาณนี้นะคะ พอตำเสร็จแล้วเราก็จะบีบมะนาวลงไปนิดนึงค่ะ คือตัวพริกเขาจะได้ไม่ดำนะคะ เวลาที่เราทิ้งเอาไว้ค่ะ ในส่วนของไก่ยออันจะหั่นเป็นชิ้นใหญ่ๆนะคะ พอดีชอบทานชิ้นใหญ่ค่ะ ถ้าใครชอบชิ้นเล็กกว่านี้นะคะ ก็หั่นตามใจชอบได้เลยค่ะ พอหั่นครบแล้วเราก็จะเอาไปล้างน้ำนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะเอามาลวกน้ำร้อนค่ะ ลวกไม่นานนะคะ เพราะว่าถ้าลวกนานไก่ยอเขาจะจืดค่ะ จริงๆไก่ยอเขาก็สุกมาแล้วล่ะค่ะ โอเคค่ะ ไก่ยอเราก็ลวกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เรามาเริ่มทำน้ำยำกันได้เลยค่ะ ก็จะใส่น้ำปลาร้าปรุงสุกนะคะ ลงไป 4 ช้อนโต๊ะค่ะ ตามด้วยน้ำตาลเคี่ยว 3 ช้อนโต๊ะ น้ำปลาครึ่งช้อนโต๊ะค่ะ น้ำมะนาว 2 ช้อนโต๊ะค่ะ ก็คนให้เข้ากันเลยนะคะ พอเข้ากันดีแล้วเราก็จะใส่พริกลงไปค่ะ พริกก็จะมีอย่างที่บอกนะคะ พริกแดงจินดา 10 เม็ด แล้วก็พริกแห้งอีก 2 เม็ดค่ะ พอเข้ากันดีแล้วนะคะ ก็ใส่ไก่ยอที่เราลวกไว้ลงไปเลยค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากันดีนะคะ จากนั้นก็ใส่หอมแขกค่ะ 1 หัว แล้วก็ผักชีฝรั่ง 1 ต้นค่ะ แล้วท้ายที่สุดก็จะใส่มะนาวหั่นซีกแบบนี้นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปตักเสิร์ฟกันนะคะ ยำไก่ยอสูตรใส่น้ำปลาร้าที่ทำกินเองได้ง่ายๆ รสชาติเผ็ดนัวลิ้นสุดๆเลยค่ะ ใครชอบอาหารประเภทยำนะคะ ต้องไม่พลาดเมนูนี้เลยค่ะ ลองไปทำตามกันดูนะคะ และถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ